นวัตกรรมใหม่ตอนนี้เราได้ Patent International Patent เรียบร้อยแล้ว เป็นของเราตัวเดียวตัวแรกในโลกครับ
ครับ
ฟังก์ชันจริงๆแล้วเหลือล้นเลย ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง performance ที่เราได้ขึ้นมาพิเศษมากๆเลยคือ ลำนี้โดนัทได้ครับ เราให้ทีมของเราลอง test แล้ว เขาก็กิ้วกาวกันพอสมควร
วันนี้มีเรือรุ่นใหม่อยากจะให้ดูกันนะครับถือว่าเป็นเรือรุ่นใหม่และเป็นนวัตกรรมใหม่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับเป็นเรือแบบไหนครับ
ครับ ตัวนี้มันเป็นซีรีส์ Airship นะครับแต่เป็นตัวต้นกำเนิดใหม่ คำว่า Airship คือความหมายคือมันเป็นเรือที่มีอากาศเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นการผสมผสานระหว่าง ตัวสูบลมแบบ SUP board สูบลมนะครับมาผสมกับตัว rigid ก็คือตัว ที่เป็นชุดพลาสติก
ครับ
ครับที่เหมือนแพลตฟอร์มของเรือคายักแต่ดีไซน์ให้มันแบนกว่า นะครับ
เป็นซีรีส์ใหม่เป็นโมเดลใหม่เลย
นวัตกรรมใหม่ตอนนี้เราได้ Patent International Patent เรียบร้อยแล้ว เป็นของเราตัวเดียวตัวแรกในโลกครับ
ครับ ยังเป็นต้นแบบอยู่หรือว่าพร้อมที่จะขายแล้ว
ตัวนี้พร้อมจำหน่ายแล้วครับ ก็เหลือแค่ ทำจำนวนแล้วก็เตรียม launch เป็น global launch ภายในไม่เกิน 2 เดือนนี้ครับ
ที่ผมคุยกับพี่สกุลเมื่อกี้นะครับเหมือนเป็นการผสมผสานระหว่าง SUP board กับคายักที่ใช้เท้าปั่น
ใช่ครับ
นะเลยออกมาเป็นโมเดลนี้ทำไมถึงมีความคิดที่อยากจะทำเรือรุ่นนี้แบบนี้ออกมาครับ
เราพบว่าจริงๆเนี่ยตัว megatrend ครับของคนสมัยใหม่เนี่ยพื้นที่โดยเฉพาะยิ่ง ในแถบ ยุโรป Southeast Asia หรือเมืองสำคัญสำคัญที่อยู่ริมน้ำครับส่วนใหญ่จะเป็นเมืองใหญ่พื้นที่ที่อยู่อาศัยจะจำกัด นะครับอาจจะไม่มีโรงรถที่จะมาเก็บของเล่นนะครับอาจจะไม่มี trailer อาจจะ ต้องเข้าใต้อาคาร ลานจอดไม่สูงใส่ roof rack ไม่ได้ นะครับหรือว่าไม่มีที่เก็บคุณอยู่ในคอนโดมิเนียม ตัวนี้คุณสามารถมีอุปกรณ์ water sport ที่ไว้เล่นแล้วก็เอาไปเก็บอยู่ในบ้านในคอนโดของคุณได้แล้ว นะครับ
ครับ
ครับ
จัดเก็บง่ายเคลื่อนย้ายสะดวก
เคลื่อนย้ายสะดวกแล้วก็ฟังก์ชันจริงๆแล้วเหลือล้นเลย ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อที่1ก็คือชุดที่เป็นตัวสูบลม นะครับตัวนี้เป็น ไนลอน drop stitch นะครับสามารถรับ pressure ได้สูงถึง 15 psi หรือเท่ากับประมาณ 1 บาร์ นะครับตัวนี้มีวาล์วสามารถที่จะสูบลมให้เข้าไปได้ นะครับ
วัสดุเป็นอะไรนะครับ
วัสดุตัวนี้เป็นไนลอน drop stitch PVC โครงสร้าง ถักแบบกระโดดทอแบบกระโดดเนี่ยด้วยไนลอน
อ๋อครับ
ครับซึ่งอันนี้เป็นรับตัว high pressure ได้เพราะฉะนั้นสังเกตว่าถ้าเป็นไม่มีตัว
ครับ
drop stitch ไนลอนน่ะเขาจะไม่คงรูปทรงเมื่อไหร่คุณเป่าลมเข้าไปในบอลลูนมันจะพยายามกลม ครับแต่ตัวนี้สังเกตว่าเขาไม่กลม
ครับ
ครับจะรักษารูปทรงได้ก็เป็นรูปทรงแบนได้ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ส่วนที่ 1 มาแล้วนะครับ ก็มีสีสันสวยงามมี ตัว reinforce เพื่อให้เขา rigid นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือก็จะมีชิ้นครึ่งหน้า นะครับที่เป็นท่อนหน้าครับที่จะ ยึดตัว ระบบเท้าปั่น นะครับ ตัวนี้เท้าปั่นเรา config กับตัว Profish ครับ Drive นะครับ ก็จะเป็นระบบ เนี่ยครับเท้าปั่นด้วยโซ่นะครับ ตัวนี้สามารถยกขึ้นพิงได้ นะครับเวลาล็อกก็จะเป็นอย่างนี้ ปรับ linkage ให้มันแน่นนะครับ ก็จะแน่นหนา ถึงเวลาอยากจะถอดแยกชิ้นถอดปลด knob ตัวนี้หิ้วไปได้เลย
อ่า
นะครับ นี่ส่วนท่อนหน้านะครับ
ครับ
ส่วนท่อนหลังจะเป็นส่วนที่เริ่มจากจอยสังเกตตัวจอยตัวนี้ครับ
ที่บอกว่าเป็นท่อนหน้าท่อนหลังเนี่ยเพราะว่าถอดแยกชิ้นส่วนได้
ถอดแยกชิ้นส่วนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ tooling ใดๆ ประกอบด้วยมือเปล่าครับ
อ๋อไม่ต้องใช้เครื่องมือไม่ต้องใช้ตัวช่วยอะไรเลย
ไม่ต้องใช้เครื่องมือตัวช่วยมีตัวเดียวคือปั๊ม
อ๋อ
ครับ แล้วคุณสามารถถอดประกอบทั้งหมด
ครับ
ครับได้ในเวลาประมาณ 5-7 นาที
ครับ
ด้วยคนคนเดียว อุปกรณ์ที่มาด้วยพอเป็นเท้าปั่นนะครับตัวนี้ประกอบด้วย hung seat เนี่ยสามารถ config เลือกได้นะครับ ความหมายคือตัวกล่องด้านข้างเนี่ยไว้สำหรับที่คุณต้องการอัปเกรดเป็นระบบตกปลาหรือมีคอนโซล นะครับซึ่งอันเนี้ยสามารถบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่เอาพวกนี้คุณสามารถถอดออกได้
ครับ
นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อน ตรงนี้ก็จะมีฝั่งขวากับฝั่งซ้ายจะไม่เหมือนกันนะครับฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นกล่องใส่ของ เนี่ยครับ มีกล่องใส่ของด้านใน ตัวนี้เป็นฝาล็อกปิดด้านบนมีกันลื่นนะครับ ด้านล่างตัวนี้มีรางครับตัวนี้เราก็จะมีถาดใส่ของให้ต่างหาก
อ๋อครับ
ครับสามารถสไลด์ได้นะครับเป็นลิ้นชัก แล้วก็มีที่ใส่คันเบ็ดตกปลาให้ ครับ1อัน
เป็นเรือที่ใช้ตกปลาได้
จริงๆแล้วเป็น Open Platform เลย
ครับ
แนวคิดอันนี้คือคุณอยากจะไปหา กรณีที่ตกปลาคุณก็วันนั้นคุณก็เอาชุดนี้ประกอบเข้ามาถ้าวันนั้นคุณอยากจะแค่ปั่นเล่นคุณก็ไม่ต้องเอามาถ้าไม่เอามาเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูว่าเวลาเหลือแต่เบาะแล้วมันโล่งๆมันจะเป็นยังไงตัวระบบ เลี้ยวนะครับก็จะเป็นถอดได้ทั้งหมด สังเกตว่าตัวนี้จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับก็จะเป็น gen ล่าสุดก็เป็น hand steering รุ่น gen ล่าสุด เบามากเลยเนี่ย ผมใช้แค่นิ้วผลักนิดเดียวเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ดีไซน์ไว้แม้กระทั่งคุณผู้หญิงหรือเด็กอะไรก็เล่นได้
เอาแล้วเวลาอยู่ในน้ำนะฮะมันจะเบาแบบนี้ไหมครับ
ก็ เบาเหมือนกันเลยครับมันมีเหตุผลเพราะว่าความกว้างของเขาเมื่อเทียบกับอัตราการลอยที่เป็นสูบลม เขาได้อัตราการลอยตัว สูงกว่าครับก็คือมันก็จะลอยเยอะ
อ๋อครับ
ทำให้เขากินน้ำน้อย นะครับแล้วตัวโครงสร้างของพลาสติกเองเนี่ย เมื่อต่อเป็น2ชิ้นแล้วมันบางแบน มันก็ มีน้ำหนักเบา ครับเพราะฉะนั้นทำให้เวลาแรงต้านในการที่จะเลี้ยว ก็จะต้านน้อย ครับ
อืมครับ
โดยเฉพาะยิ่ง สิ่ง performance ที่เราได้ขึ้นมาพิเศษมากๆเลยคือ ลำนี้โดนัทได้ครับ
คือยังไงครับโดนัท
เหมือนรถดริฟโดนัทได้เลยหมุนได้เลย
อ๋อ อ๋อทำโดนัทในน้ำได้เลย
ใช่
อ่าครับ
ครับเหตุผลจริงๆก็คือตัวระบบปั่นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับตัวเสาหลักปักลงไปในน้ำแล้วก็มีใบพัดเป็นแรงขับ ตัวเขาเบาแล้วก็แฟลตทำให้มันสามารถสไลด์ได้
อ่า
แล้วตัวหางเสือมันใบใหญ่เมื่อเทียบกับแรงต้านที่น้อยนิดของเรือพอเราบิดตัวนี้เหมือนกับพวงมาลัยเราหักได้สุดเร็ว
ครับ
เราก็ drift เข้าไปแล้วก็หมุนโดนัทกลับตัวออกมาได้เลย360องศาถ้าเป็นกลุ่มตกปลาที่เป็น creek fishing นะครับกินน้ำตื้นนะครับแล้วก็
ครับ
ลำน้ำเล็กแต่น้ำไหลเพราะนั้นเขาต้องการเข้าไปหมุนโดนัทแล้วกลับมา อันเนี้ยก็จะตอบโจทย์มากอันนี้ก็ เราให้ทีมของเราลอง test แล้วเขาก็กิ้วกาวกันพอสมควร
อ่าครับ
ครับ
ผมฟังผมยังว้าวเลย
<laughs> ครับ
นะครับถัดมาครับ
ครับตัว ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีตัวเขาเรียกว่า unibar นะครับซึ่งอันเนี้ย ก็จะมี gadget สามารถติดตั้ง อะไรได้สารพัด เหมือนกันรองรับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับตัวนี้
และพื้นที่ส่วนท้ายครับ
ครับพื้นที่ส่วนท้ายเนี่ยจะวางเป็นกล่องเป็น cooler ก็มีตัว stainless bar ไว้สำหรับที่จะล็อก ล็อกตัว cooler ตัวกล่องนะครับไม่ให้ร่วงออกไป
โอ้พื้นที่วางของเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับเนื่องจากว่าเขาเป็น flat platform
อืมครับ
นะครับแล้วก็สามารถขนตัว beach toilet ไปได้ก็คือสามารถมีลูกล้อ มัดแล้วก็ลากไปถึงเวลาเราก็ยกเข้าไปในแง่งเนี้ยก็เราก็ขนลูกล้อที่เป่าลมเล็กๆเอาติดไปได้ด้วย
โอ้โห
ก็ว่าง่ายๆคุณถีบไปข้ามเกาะไปอยากจะเอาขึ้นฝั่ง ยกลากต่อได้เลยตัว หางเสือเมื่อเราต้องบอกว่าถอดประกอบได้นะครับชุดหางเสือกับชุดนี้ต้องถอดได้ทั้งหมด นะครับตัวที่ถอดได้ก็คือเราก็แค่ปลดตัวนี้ นะครับพอตัวนี้หลุดออกมาตัวนี้ก็สามารถปลดได้เลย นะครับเนี่ย
ถอดได้แบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นสังเกตว่าทั้งหมดมันก็คือมือเปล่าหมด ใช้มือเปล่าหมดนะครับ
แม้แต่จุดที่พี่สกุลขันอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องใช้ประแจนะฮะ
ไม่ต้องใช้ประแจครับเป็น knob มือเปล่าหมดทีนี้ถามว่าแล้วมันอยู่กันยังไง คำถามที่ส่วนใหญ่ คนที่ <coughs> เล่นเรือหรืออะไรก็ตามที่เป็นเป่าลม เขาจะห่วงว่า เอาไปเล่นจริงๆจังๆแล้วไปโดนอะไรตำรั่ว ปลอดภัยไหม นี่ก็คือ pain point ที่คนกังวล
ครับ
เรามีการทดสอบแล้วว่ารั่ว จนตัวที่เป็นชุดสูบลมตัว tube เนี่ย ไม่เหลืออากาศ ยังลอยอยู่ครับ คุณก็แค่ลงอาจจะต้องลงมานั่งต่ำเพื่อไม่ให้มันงนเงนเพราะว่า พอมันแฟลตไปแล้วมันก็ ตัวที่พยุงด้านข้างก็หายไป ครับแต่เขาจะไม่หลุดออกจากกันเขายังอยู่ในท่านี้อยู่คุณก็สามารถใช้มือปั่นเนี่ยประคองเอาตัวเองเข้าฝั่งได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวเดียวที่ทำได้เพราะปกติ อะไรที่เป็นของเล่น water sport ถ้าสูบลมแล้วมันแตกเนี่ย ต่อให้คุณแบ่ง chamber ยังไงมันก็เอียง ครับแต่เนี่ยเรายังอยู่ด้วยกันไม่จากออกจากกัน
ไม่เอียงไม่พลิกคว่ำ
ครับแล้วก็2ตัวนี้ที่อยู่ด้วยกันนี่ไม่มีอะไรล็อกติดกันเลยนะครับ เราจะมีตัว knob ที่เป็น bullet อยู่ครับก็เป็นคิดว่าเหมือนเป็นท่อเล็กสั้นๆลูกกระสุน
ครับ
นะครับ ด้านคู่หน้าเนี่ยเมื่อเราสวม interlock ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังกันแล้ว นะครับเราเอาตัว tube นะครับก็จะมี loop วิ่งเข้ามาแล้วเราก็เสียบตัว bullet เข้าไป มันก็จะเป็นเหมือน pin ล็อกไว้ แล้วก็เราก็มาใส่คู่หลังเนี่ยครับแล้วก็เราก็สวมเข้าไปเพียงแต่ว่า pin หลังเนี่ยจะมีตัว tensioner ก็คือว่าเวลาเรา จะดึงให้เขาตึงเราก็บิดกวดเกลียวมันก็จะถีบ ตัว loop ก็จะดึง ตัวด้านข้างนี้ให้ตึง หลังจากนั้นพอคุณเป่าลมขึ้น ทั้งหมดก็จะรัดเหมือนกับยางรัดล้อแม็กยังไงอย่างนั้นเลย ตอนที่คุณจะเก็บ ทั้งหมดแล้วอ่ะเหลือเท่ากับกระเป๋าใบนั้นใบเดียว
ลากขึ้นคอนโดได้เลย
ใช่ครับ ก็เข้าลิฟต์ได้ลากได้ เพราะนั้นจะมีชุดพายให้ ตัวเบาะที่เห็นเมื่อกี้ทั้งหมด สามารถยุบ collapse มาก็มาอยู่ในกระเป๋าใบนี้
ความสูงของกระเป๋าเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
170
อ๋อครับความกว้างครับความอ้วนเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ60ได้ไหมครับ
เนี่ยครับหน้ามันก็แคบแค่นี้เองครับ
โดยรอบเนี่ยนะ
เนี่ยครับประมาณศอกหนึ่ง
อ๋อครับ
นะครับก็ประมาณสัก
สูงประมาณ 1.70 มตร
50กว่านี่ก็ประมาณสักเมตร 75ไม่เกินเมตร80เนี่ยครับหน้าตาเป็นอย่างนี้
ครับ อันนี้คือส่วนตรงกลางนะส่วนหน้ากับส่วนท้าย
อันนี้หน้ากับท้ายนะครับ
แล้วตัวทิวนะฮะตัวทิว
ตัวทิ้วอยู่ด้านหลัง เนี่ยครับตัวทิ้วอยู่ด้านหลัง
ออกกระเป๋าแยกส่วนกันใช่ไหมฮะ
อยู่ด้วยกันหมดเลยครับ
อ๋อ
นี่ครับตัวทิ้วอยู่นี่
พับยากไหมครับ
ตัวพับเนี่ยก็เลยเราต้องให้ปั๊มแมนนวลเนื่องจากว่าตอนที่รีดลมอ่ะมันจะรีดนาน เราก็เลยปั๊มของเราเป็นระบบ two way
ครับ
สามารถเป่าได้ดูดได้แล้วก็ เมื่อกี้คุยเรื่องตัว bullet อาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับตัว bullet เก็บอยู่ในนี้
นี่ ตัวที่ใช้ยึดโครงสร้างของเรือ
นี่ครับตัวคู่หน้า
เอาสั้นแค่นี้เองเหรอฮะ
แค่นี้ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับแล้วก็ตัวคู่หลังตัวคู่หลังจะเป็นแบบนี้
อ๋อ ถ้าเทียบกับคายักแบบ sit on top ผมก็ว่ามันโปร่งแล้วนะพอมาเห็นแบบนี้มันโปร่งกว่าอีกนะ
ใช่ครับโปร่งกว่าแล้วก็ ลองเอาไปคุยกับพวกกลุ่มที่เขาชอบ solo diving หรืออะไรเงี้ยดำน้ำคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเอาแบบโล่งๆเลยไม่ต้องติดกล่องเดี๋ยวผมถอดกล่องให้ดู
อ๋อ แล้วในกระเป๋าสามารถใส่กล่องตัวนี้ได้ไหมครับ
ตัวกล่องนี้ต้องแยก
อ๋อครับ
ครับ ตัวกล่องนี้แยกเพราะว่าตัวรางนี้แยกชุดมา คือยังไงเนี่ยถ้าเป็นสาย angler สายที่เป็นตกปลา ของข้าวเขาเยอะอยู่แล้ว <laughs> เพราะนั้นไปพยายามรวบเก็บมันก็เท่านั้นครับก็เก็บเฉพาะตัวเรือเป็นหลัก
ครับ ต้ องมีที่เก็บแยกอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็คือถอดได้หมดเนี่ยครับ
อ๋อถอดมาเป็นแบบนี้
ใช่พอถอดปุ๊บมันก็จะเหลือโล่งๆ
โอ้โหยิ่งโล่งขึ้นอีกนะฮะ
ใช่ครับ
เหลือแต่ตัวเบาะเนี่ยครับเหลือตัวที่นั่งเนี่ยดูแบบโอ้โหโปร่งเลย
เนี่ยครับ เดี๋ยวโล่งๆเลย เพื่อนๆที่แบบ มีรถ แต่งเป็นรถแคมป์
ครับ
ปิกอัพแคมป์รถตู้รถ SUV เนี่ยพับแล้วก็เสียบตัวเนี้ยเข้าไปได้เลย
อ่าครับ
ครับ พับเบาะได้ก็เสียบได้
ใช้เวลาพัฒนานานไหมครับ
โปรเจกต์นี้ทำอยู่ช่วงโควิดกลางๆก็ประมาณสัก2 ปี
โอ้เป็นโปรเจกต์ช่วงโควิดนะ
<laughs> ครับ
ครับ โอ้ได้โมเดลใหม่มาแบบนี้เลยนะฮะ
ครับแล้วก็ น่าจะเป็นตัวเท้าปั่นที่ถ้าออกตัวนี่ก็ไปเร็วที่สุดละ เพราะว่าด้วยความที่ว่ากินน้ำน้อยมากครับมันสไลด์ได้
อ๋อ ครับครับ
drift ได้สนุกครับ
ใส่มอเตอร์ได้ไหมครับ
สนุกเลย
<laughs>
จะบอกว่าไม่ได้ไม่เชิงนะเพราะว่าเรามี develop ตัวต่อยอดไว้เรียบร้อยแล้ว
ใน
ที่อยู่ในโปรแกรมของ
ครับ
R&D ครับ
อ่า
อาจจะได้เห็นในอนาคตก็เป็น
ครับ
option เสริมเรากำลังดูเรื่อง ระบบ rechargeable เป็นไฟฟ้า
ตั้งราคาหรือยังครับ
ตัวนี้จะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันแต่ว่าคร่าวๆถ้าชุดในประเทศไทยช่วง intro น่าจะ อยู่แถวแถว60,000
ถ้ายังไงถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามอีกทีนึง
ติดต่อมาได้แล้วก็เรามี unit ที่ของจริงให้ test ได้แล้วครับก็ทดสอบได้
เอาไป test ที่ไหนครับ
ก็ test ตามบึงตามอะไรแถวนี้ก็นัดเข้ามาได้ครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมขอนัดพี่เลยครับ
<laughs>
<laughs> อยาก test ครับอยากลองครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวขอนัดพี่อีกทีหนึ่งนะฮะ
ได้ครับ
ถ้ามีโอกาสได้ test เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งรีวิวนี้ขอบคุณพี่สกุลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ